สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักและชื่นชอบกับตัวเลขทุกๆท่านนะฮะ คลิปนี้เป็นคลิป จะมาเน้นหวยรัฐบาลนะหวยรัฐบาล งวดวันนี้วันนี้นะฮะสิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วก็ท้ายๆจะมีฮานอยโคตรแม่น ทำไมถึงผมถึงบอกว่าโคตรแม่น <laughs> ก็ถามเจ๊ตุ๊กดูนะฮะ เจ๊ตุ๊กเมื่อวานก็ ถ้าไม่เชื่อผม ได้เก้าบนเก้าล่าง วี ไอ พี แต่คิดว่า <laughs> เจ๊ตุ๊กคงจะย่องไปแทงเลขเก้าอีกแน่นอนเพราะว่า เจ๊ตุ๊กเป็นคนชอบเล่น แต่ที่ผมให้ไปก็ได้เลขหกปกติมาแล้วฮะให้หกไปตัวเดียว แต่ไปพลาดไอ้พิเศษฮะ พิเศษได้ออกกำลังกายศูนย์มั้งเห็นบอกได้สี่ร้อยล่างแต่ว่าขาดทุนเพราะไปรูด ไปรูดอะไรอ่ะเจ็ดกับเก้าเลยอะไรเนี่ยเยอะ <laughs> เมื่อวานก็เจตุกก็โชคดีไปนะฮะได้ได้กำไรนิดหน่อยก็ยังดี แต่ถ้าไม่เชื่อผมผมบอกให้เลิกได้แล้วเลิกแต่ถ้าท่านไม่เชื่อผม เจตุก็คงจะได้เลขเก้าเพราะเลขเก้ายังเหลืออยู่ <laughs> ออกทั้งเก้าบนทั้งเก้าหกสามเก้าเลย ใครที่จะร่วมบุญนะฮะทอดกฐินสามัคคีวัด พระธาตุหมื่นหินของหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะฮะ ที่อำเภอเขาวง ก็เลยอำเภอไปนิดเดียวเลี้ยวขวา แต่ว่าตัวบอกเลี้ยบอกทางนั้นเล็กเหลือเกินบอกบอกที่วัดนั้นเล็ก ก็บางท่านผมยังเลยไปสิบกว่ากิโลเลยเลยไปไปสิบกว่ากิโลไปกลับก็ยี่สิบโลเลยฮะทำบุญสองพันนี่นะฮะหลวงพ่อไอ้หลวงปู่มหาศิลาฮะหลวงปู่มหาศิลามหาอุดหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะมหาอุดสร้างปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะฮะมีอย่างเลี่ยมและอย่างไม่เลี่ยมนะฮะหลวงปู่ศิลาเอาหลวงปู่ศิลาก่อนเหรียญพังพระการนะเหรียญพังพระการนี่นะฮะพังพระการแท้ทุกองค์นะฮะแท้ทุกองค์อันนี้มีอยู่สิบองค์นะฮะสิบเหรียญเท่านั้นใครอยากได้ก็เป็นประธานนะฮะเป็นประธาน นี่ก็หลวงพ่อกวยฮะหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามหรือวัดอะไรบ้านแค สันบุรีนะฮะรุ่น ศิษย์มีครูฮะศิษย์มีครู หลวงพ่อกวย นี่ก็รูปถ่ายหลวงพ่อกวยฮะแจกกรรมการทำบุญห้าร้อยบาทแจกหนึ่งภาพนะฮะหนึ่งภาพ มีหลายพิมพ์นะฮะมีพิมพ์รดน้ำมนต์ด้วย นะฮะนี่ปีรู้สึกว่าจะปี หกสามหรือหกสี่นี่แหละที่ผมไปเอามา จากวัดนะฮะจากวัดไม่ใช่เอาข้างทางมา <coughs> อันนี้ก็ หลวงพ่อดำนะฮะหลวงพ่อดำ วัดหนองขุ่น หลังหนุมานนะฮะหลังหนุมาน หนุมาน ก็ เป็นประธาน หนึ่งพัน บาทนะฮะเป็นประธานหนึ่งพัน บาท หลวงปู่แพ้วยันสวนเก้าเก้า นี่นะยันสวนเก้าเก้ากล่อง ออกจากวัดนะฮะกล่องวัด กล่องแท้พระแท้ดูที่หูก็รู้ฮะ ก็ประทาน สองพัน บาทเพราะว่าพระนะก็ ตอนนี้ก็พันกว่าบาท ส่วนเหรียญนี้ฮะหลวงพ่อสุขพิมพ์ บล็อก พิมพ์บล็อกทองคำนะฮะก็ทำบุญได้ฮะอันนี้ ทำบุญ สามพัน บาทได้หนึ่งเหรียญถ้าจะให้ผมเลี่ยมให้ ก็ สามพันสองร้อย ฮะ หลวงปู่มหาศิลามาร่วมปลุกเสกนะฮะหลายพระคณาจารย์ที่ดังๆทั้งนั้นเลย หลวงพ่อเงินวัดท้ายน้ำนะฮะเหลืออยู่หกเหรียญเท่านั้นอันนี้ยัน ยันห้านะฮะยันห้ายันสี่ก็มี เหลืออยู่หกเหรียญนะฮะ ครับทำบุญ สองพัน บาทแจก นะแต่ก่อนราคาขึ้นไปตั้งห้าหกพันนะบนห้าง แท้นะฮะแท้ดูตรงนี้ ยันห้าดูตรงนี้ มันจะบุ๋มลงไปมันจะมันมันมันจะลงไปนะฮะทุกองค์นะฮะทุกองค์ ครับยันห้าต้องต้องดูตรงนี้นะฮะ เนี่ยตรงปลายนิ้วโป้งผมจะบุ๋มลงไป ส่วนใครที่ชอบ <coughs> ปลอดกอนะฮะปลอดกอ ของหลวงพ่อนวลนะฮะหลวงพ่อนวล ของหลวงพ่อนวล นะฮะ หลวงพ่อนวลอันนี้บูชา สองพัน นะฮะเป็นประธาน สองพัน บาทผมแจกเลี่ยมด้วยเลี่ยมไปแล้วด้วย เลี่ยมแล้วก็ถอดออกมาเพื่อ แจกประธานกฐินนะฮะประธานกฐิน มีอยู่ สององค์นะฮะมีอยู่สองสององค์เท่านั้นนะฮะประหลอดกอ นะฮะ หน้าพระราหูหลังจากนารายณ์ นี่ฮะพระขันด้วยตี จักรแล้วก็พระขัน ของพระนารายณ์นะฮะเอ้ยของพระ ศิวะของพระศิวะแล้วก็จักรนารายณ์ ยังมีอะไรอีกอะ ยังมีอีกหลายอย่างนะฮะยังมีอีกหลายอย่างที่ผมจะแจกสำหรับประธาน ส่วนเหรียญ เหรียญนะฮะหลวงปู่มหาศิลารุ่นยิ่งมียิ่งยิ่งมียิ่งรวยฮะ เนื้อ เนื้ออะไรนะวะโลหะ หน้ากากทองคำลายเซ็นทองคำลงยาแดงรุ่นชุดกรรมการมีเก้าร้อยเก้าสิบเก้าองค์ผมมีอยู่สองเหรียญแท้จากวัดเพราะผมเช่ามาจากวัด ทองตลาด ห้าหกหมื่นนะฮะ เนื้อ ทองแดงทองแดงอะไรทองแดงซาตินนี่หมื่นห้านวะธรรมดานี่สองหมื่น แต่ผมจะ ทำบุญฮะใครที่ทำบุญสามหมื่นบาทมีสองเหรียญนะฮะ ทำบุญเป็นประธานสามหมื่นบาท เอาพระไปนะฮะ เอาพระยิ่งมียิ่งรวยรวย ของหลวงปู่มหาศิลาแท้ล้านเปอร์เซ็นต์ เลี่ยมแล้วนะฮะเลี่ยมแล้ว ผมก็เคยลงในหนังสือแล้วก็หวยออกบ่อยเลยหวยหลังเหรียญนะออกบ่อย เลขโค้ด ผมก็เคยถูก มาหลายครั้งแล้ว เหรียญ หวยฮานอยฮะหวยฮานอย เอาวันนี้นะฮะเมื่อวานก็เนี่ย ถูกหรือไม่ท่านดูเองนะ หวยออกสามสี่ สี่ก็เข้า หวยออกห้าแปดหนึ่งศูนย์หนึ่ง แปดก็เข้า วิ่งนะฮะ หวยออกหนึ่งหกสี่ สี่ก็เข้าหกก็เข้า หวยแล้วก็หนึ่งสอง หวยออกแปดเก้าหกสามเก้า ฮะแปดหกเข้าทั้งสองตัว นี่ฮะหวยของผม ไม่มีเวลาที่จะไล่ เออ ไม่มีเวลา <coughs> มาวันนี้นะฮะวันนี้ก็วันที่สิบหกเดือนแปด หวยฮานอยเฉพาะกิจกาชาดพิเศษเด่นวิ่งลูดสามกับแปดก็มีสามเจ็ด สามศูนย์ สามเก้า สามหก แปดสอง แปดหก แปดศูนย์ แปดสาม ปกติและ วี ไอ พี เด่นวิ่งรูดเจ็ดกับห้าก็มี เจ็ด หนึ่ง เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดเก้า ห้าหนึ่ง ห้าเจ็ด ห้าหก และห้าหนึ่ง สังเกตดูนะฮะสังเกตดูเอานะฮะ สังเกตดูเอาแต่ผมมาโจะไปแล้วล่ะ โจะไปแล้วทั้งรัฐบาลแล้วก็ ฮานอยนะรัฐบาลก็เยอะหน่อย เพราะว่าหนึ่งกับห้ามันตรงกับ เลขที่ผมให้วิ่งนะที่ผมให้วิ่ง กำลังวันศูนย์กับสองแล้วก็เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เจ็ดกับแปด นั่นนะฮะ มันตรงกับห้ากับหนึ่งของผม ก็เลยจัดจัดไปทั้งรัฐบาลและ เฉพาะกิจ ถ้าเฉพาะกิจไม่ออกรัฐบาลไม่ออกเดี๋ยวก็ตาม <coughs> พิเศษฮะพิเศษตามพิเศษไปอีกอีกจึกหนึ่ง ผมคิดว่ามายังไงก็มา <coughs> รัฐบาล <coughs> มีห้าหนึ่งนะ มีห้าหนึ่งบนผมเล่นแต่บนนะล่างไม่ได้เล่น <coughs> เลขวิ่งเหมือนเดิมนะฮะวิ่งบนห้ากับหนึ่ง แล้วก็เน้นไปที่ห้าหนึ่ง หนึ่งสาม ห้าสอง แล้วก็สองหนึ่ง ส่วน ล่างนะฮะส่วนล่างอ้อเดี๋ยวผมนั่นให้ นี่นะฮะเพิ่มเติม ที่เพิ่มเติมไม่ใช่อะไรฮะ พ่อกัปตันเขาจุดธูป จุดธูปวัดระฆังโฆสิตารามนะฮะวัดระฆังโฆสิตาราม <coughs> ผมเช่าพระมาแล้วก็ก็แถมธูปมาให้สาม สามสามดอกฮะดอกเหลี่ยมที่จุดแล้วเป็นตัวเลขก็จุดได้ห้าไอ้เจ็ดหนึ่งห้า แล้วทำไมผมมาเขียนผิดเอาวันนี้ เป๊ะเลยอ่ะ กะจะไม่ให้ผิดกะจะไม่ให้ผิดพอพอลงสีพอลงสีเอ้าผิดอีกแล้ว <laughs> นี่นะฮะ เพิ่มเติมแล้วก็ผมก็โจ๊ะไปแล้วเมื่อกี้แต่เขาว่า ราคามันลงละ <laughs> จ่ายจ่ายจ่ายครึ่งหนึ่งยิ่งกว่าครึ่งอีกฮะยิ่งกว่าครึ่งอีกตรงนะ ยิ่งกว่าครึ่งอีก ล่าง ยังยืนพื้นนะผม รักเดียวใจเดียวพูดคำไหนก็คำนั้นผิดก็ผิดถูกก็ถูกไม่แก้ตัว ไม่แก้ตัวไม่ขอโทษเพราะว่า ผมให้ฟรี ผมให้ฟรี ผิดก็ผิดถูกก็ถูกแต่ส่วนมากมันจะถูกส่วนมากนะฮะ <laughs> มันจะถูกก็วิ่งหกกับสองเน้นหกนะฮะเน้นหกใครคนอื่นจะให้ยังไง ไม่สน เพราะว่าที่เขาให้เพราะเขาไม่มีตัวดับ เขามีแต่ตัวเด่นแล้วเขาก็เอาเด่นมาลง <coughs> ไอชุด เด่นสามตัวสามตัวสองตัวสามตัวน่ะ มันเด่นไม่เกินห้างวดหกงวดฮะ บางทีงวดเดียวก็เอามาลงกันละ <laughs> พองวดที่สามที่สี่ก็หลุด ของผมนี่ทำจากตัวดับ หลุดบ้างแต่หลุดช้าและนานหลุด นะฮะก็เอาไปพิจารณากัน พิจารณากันนะฮะ <coughs> โดยเฉพาะ ฮานอยนะฮะฮานอย เข้าทุกวันนะฮะ เข้าทุกวันเข้าทุกวันจริงๆท่านเอาไปวิ่ง เอาไปวิ่งอย่างเดียวเนี่ยบนล่างปั๊บแต่ว่าถ้าคนฉลาดเขาจะวิ่งบนลูดล่าง มันจะได้เยอะกว่าหน่อยเยอะกว่าจริงไม่ใช่หน่อยเดียวเยอะกว่าครึ่งหนึ่ง <laughs> เยอะกว่าเท่าตัวหนึ่งเท่าตัวเลย <coughs> ลงลงร้อยหนึ่งนี่ เก้าห้าลงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์นี่ฟันสี่ร้อยกว่า ส่วน วิ่งเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยหรือร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย จะได้แค่สามร้อยมันต่างกันเยอะ ต่า <coughs> งกันร้อยกว่าบาท ก็เอาไปพิจารณากัน <coughs> ตอนนี้ผมก็เล่นไม่ค่อยเยอะเพราะตังค์ไม่ค่อยมี ส่วนใครจะ <coughs> ฮะ เป็นเจ้าภาพเป็นประธานเป็นกรรมการหรือว่าจะทำบุญเฉยๆก็ ทำบุญร่วมทำบุญผมแจกพระทุกท่านนะฮะทำแต่ท่านต้องทำสามร้อยบาทขึ้นไปนะฮะเพราะพระ ที่ผมจะแจกนั้น ราคาไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยอ่ะไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อย ไปจนถึงราคาสามสี่หมื่น นะฮะสามสี่หมื่นอ้อมีอีกอย่างหนึ่ง หลวงปู่มหาศิลารุ่นประทายข้าวเปลือกนะฮะรุ่นประทายข้าวเปลือกเดี๋ยวผมบอกราคาราคาที่หลัง คลิปนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีฮะและดูเพื่อความบันเทิง เท่านั้นนะฮะ คลิปนี้สวัสดีครับ